สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผู้อ่านขอรวบรวมเรื่องราวที่หลวงพ่อท่านได้ไปพบเจอเทวดาที่เป็นชาวต่างชาติ ตายไม่สูญแล้วไปไหน ตอนที่ 14 พบเทวดาชาวต่างชาติ นายพลโตโจ อดีตแม่ทัพใหญ่ของญี่ปุ่น สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง มาบอกหลวงพ่อว่าท่านไม่ตกนรก วันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2532 อาตมาเดินทางไปสอนพระกรรมฐานที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ขณะที่อยู่บนเครื่องบินเวลาในประเทศไทยประมาณตีสอง มีอาการเคลิ้มเหมือนคนกำลังครึ่งหลับครึ่งตื่น เห็นภาพคนมากมายรอบๆเครื่องบิน ห่างออกไปก็หนาแน่นมาก เหมือนกับการห้อมล้อมเครื่องบินทั้งข้างล่างข้างบน ทุกคนสวยมาก หน้าตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส มีอาการสดชื่น เห็นชัดเจนมาก หลังจากนั้นก็มีภาพของคนสองคนโผล่ขึ้นมา คนที่นั่งข้างๆ รูปร่างหน้าตาสวดทรงดี หน้าตาดี แต่คนข้างหลังยืน ลักษณะเป็นคนสูง เพรียว ถามว่า คุณชื่ออะไร คนข้างหลังตอบว่า ผมคือนายพลโตโจครับ เป็นนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น ท่านคนหน้าก็ตอบว่า ผมคือเจ้าชายโกโนเย่ อันนี้ถ้าไม่ตรงกับประวัติศาสตร์ ก็ขออภัยด้วย เพราะไม่ได้อ่านประวัติศาสตร์ตอนนี้ สำหรับเจ้าชายโกโนเย่ไม่ได้สงสัย เพราะท่านไม่ได้ประกาศสงคราม ไม่ได้เข้าสงคราม ส่วนนายพลโตโจ ท่านสั่งทหารรบ ทหารของท่านก็ต้องตาย และทหารคนอื่นก็ต้องตาย การรบของญี่ปุ่นเวลานั้นบุกหนักจริงๆ บุกแบบสายฟ้าแลบ คล้ายๆเยอรมัน ทุ่มเทกำลังมาก ในเมื่อคนตายมากๆอย่างนั้น ก็แสดงว่าท่านนายพลโตโจก็ต้องบาป จึงถามท่านว่า ในเมื่อท่านเป็นนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น สั่งทหารให้รบ ท่านเป็นแม่ทัพใหญ่ ทหารฆ่าใครกี่คน ท่านก็ต้องบาปด้วย และทหารทุกคนที่ต้องตายไป ท่านก็ต้องบาปด้วย เขาต้องพลัดพรากจากพ่อแม่ จากลูก จากเมีย จากบ้าน จากช่วงที่เขามีความสุข ท่านก็ต้องบาป เวลานี้ท่านมายืนอยู่ที่นี่ ท่านไม่ได้ลงนรกหรือ ท่านนายพลโตโจยิ้มแล้วบอกว่า ท่านขอรับ เมื่อท่านพูดถึงบาปผมก็ยอมรับ เพราะประเทศญี่ปุ่นก็นับถือพระพุทธศาสนา ถึงแม้จะมีนิกายต่างกัน เป็นมหายานก็ตาม แต่ก็มีบุญ มีบาป มีสวรรค์ มีนรกเหมือนกัน แต่ฝ่ายมหายานหนักไปทางพระโพธิสัตว์ หวังเป็นครูสอนศาสนา การสั่งให้คนไปตายก็บาป การสั่งให้คนไปฆ่าคนก็บาป แต่ที่ผมไม่ตกนรก เพราะผมรู้วันตายครับ ก็เลยตกใจ เพราะคนที่รู้วันตายต้องเป็นคนที่มีกำลังฌานเข้มแข็งมาก มีความกล้าเป็นพิเศษ จึงรู้วันตายได้ จึงถามท่านต่อไปว่า ท่านรู้วันตาย หมายความว่าอย่างไร ท่านตอบว่า ในเมื่อผมเป็นอาชญากรสงคราม สหประชาชาติ เขาสั่งให้ผมตาย ผมก็ต้องตาย แต่ว่าผมจะไม่ตายด้วยการทำฮาราคิรี หรือไม่ได้ฆ่าตัวตาย วันที่เขาจะฆ่าผม ผมรู้คำสั่งของเขาล่วงหน้าว่าผมจะต้องตายวันนั้น ในเมื่อผมจะต้องตายจริงๆ ที่พึ่งของผมไม่มี บิดามารดาก็ช่วยผมไม่ได้ บุตร ภรรยาก็ช่วยไม่ได้ ญาติพี่น้องมิตรสหายก็ช่วยไม่ได้ ทรัพย์สินต่างๆก็ช่วยไม่ได้ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ช่วยไม่ได้ ไม่มีอะไรจะคุ้มครองความตายได้ ผมต้องตายแน่ ฉะนั้นสิ่งที่เป็นที่พึ่งของผมก็คือ พระ ผมนึกถึงพระคือพระพุทธเจ้า กับพระที่เคยเป็นครูบาอาจารย์ผม ผมก็นั่งนึกว่า ผมต้องตายแน่ ร่างกายนี้มันต้องตาย พระญี่ปุ่นก็สอนว่า ตายแล้วมีสวรรค์เป็นที่ไป มีนรกเป็นที่ไป สำหรับคนทำดีหรือทำไม่ดี เวลานี้ผมนึกถึงพระ ผมก็มีความเคารพพระ การที่ผมลบก็มีความจำเป็นต้องลบ ถ้าผมไม่ลบ ผมเหลือน้ำมันที่จะต้องใช้อีก2 เดือนก็หมด ประเทศญี่ปุ่นขาดน้ำมันก็ไม่รอด เพราะเป็นประเทศอุตสาหกรรม จึงมีความจำเป็นต้องรบ เพื่อทรงตัวรอด จึงสั่งประกาศสงครามกับฝ่ายข้าศึก และก็ลงมือรบกัน ขณะที่ผมจะตาย ผมนึกถึงพระ นึกถึงพ่อแม่ นึกถึงใครต่อใครเสร็จ ก็รวบรวมกำลังใจ ขอให้พระท่านช่วยไปสวรรค์ แล้วเขาก็ลงมือฆ่าผม ผมก็ตาย เมื่อตายแล้วผมก็ไปตามใจผมนึก ผมจึงไม่ตกนรก แกก็ไม่ได้บอกว่าไปสวรรค์ แต่บอกว่าไปตามใจผมนึก แต่ผมก็ไม่ตกนรก เป็นสำนวนของผี เมื่อพูดเท่านี้ สองผีคือเจ้าชายโกโนเย่กับท่านนายพลโตโจก็หายไป เรื่องที่สองอาตมาไปสอนพระกรรมฐานที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ขณะที่พักที่รัฐเวอร์จิเนียประมาณตีสองเศษๆตื่นขึ้นมาครึ่งหลับครึ่งตื่น เห็นผู้ชายผอมๆคนหนึ่งเดินล่องใต้ หลังจากนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งใส่หมวกเหมือนกับหมวกยวน รูปร่างท้วมๆเดินสวนกับชายผู้นั้น ผู้ชายคนนั้นถือไม้คานมา แต่ผู้หญิงถือกระจาดมา พอถึงตรงหน้าผู้หญิงก็วางกระจาดเข้าไปแย่งไม้คานผู้ชาย ผู้ชายเกือบเสียท่าเพราะผอมกว่า ก็มีฝรั่งคนหนึ่งรูปร่างสูงโปร่งค่อนข้างผอม เดินออกไปจากที่พัก ไปห้ามสองคนนั้นให้เลิกแย่งไม้คานกัน พอฝรั่งคนนั้นเดินไปใกล้จะถึงสองคนนั้น ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป แสดงว่าเกรงใจฝรั่งคนนี้ เมื่อฝรั่งคนนี้เดินเข้ามาก็ถามว่า คุณเป็นภูมิเทวดาที่นี่หรือ เธอก็ตอบว่า ใช่ครับ ผมเป็นภูมิเทวดารักษาที่นี่ จึงถามว่าคุณเอาบุญมาจากไหน ที่นี่ไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนา และทำไมจึงเป็นเทวดาที่มีบุญน้อย ภูมิเทวดาถือว่าเป็นเทวดาที่มีบุญน้อยกว่าเทวดาทั้งหมด คุณน่าจะบำเพ็ญกุศลให้มีบุญมากกว่านั้น เธอตอบว่าในเมื่อผมมีเท่านี้จะให้ผมได้ขนาดไหน ถามว่าคุณทำบุญอะไร เธอก็ตอบว่าในสมัยที่ผมเป็นมนุษย์ ผมเป็นคนอเมริกัน เป็นคนรวยมาก ชอบทำบุญมาก คือการให้ทาน แต่ทว่าผมให้ทานกับคนที่มีศีลมีธรรมน้อย คือมีศีลห้าไม่บริสุทธิ์ บางคนก็มีหนึ่งบ้าง สองบ้าง บางคนก็ไร้ศีลไร้ธรรม ธรรมะในการปฏิบัติก็ไม่มี เห็นแก่ตัวมาก ผมทำบุญมาก คือให้ทานแบบนี้มาหลายปี เพราะเป็นคนรวย เมื่อตายจากความเป็นคน จึงมีอานิสงส์ไปเกิดเป็นเทวดาที่มีบุญน้อยมาก คือภูมิเทวดา ต่อมาเดือนเมษายน พ.ศ. 2532 ในเดือนเดียวกันนั้น อาตมายังคงสอนพระกรรมฐานที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ขณะที่ไปฉันเพลที่บ้านคุณสมคิด อยู่ที่ชิคาโก เป็นบ้านปลูกใหม่ใหญ่โต หรูหรา เยือกเย็นเป็นที่น่าร่มรื่นใจ เวลาที่เขาถวายภัตตาหารเพล ตอนถวายข้าวพระ ตามที่หลวงพ่อปานสั่งไว้ว่า เวลาก่อนฉัน ก่อนนอนและตื่นใหม่ๆ จะต้องนึกถึงพระ เป็นการบูชาพระพุทธรูป พระธรรม พระอริยสงฆ์ก่อน แต่เวลานั้นไม่ใช่เวลาเจริญพระกรรมฐาน ไม่ใช่เวลาเจริญฌาน ใช้กำลังใจนิดหน่อย ควบคุมกำลังใจ นึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงพระธรรม นึกถึงพระอริยสงฆ์ เพราะพระท่านเป็นผู้มีคุณ เราห่มผ้ากาสาวพัสตร์ได้ ก็เพราะอาศัยท่าน จิตก็สงบ มีอารมณ์วูบเผลอ ก็ปรากฏเห็นคนคนหนึ่งยืนหน้าโต๊ะ เป็นฝรั่งรูปร่างสูงใหญ่ มีเนื้อเต็ม ท่าทางสุภาพมาก เขามาถึงแล้วก็ยกมือไหว้ จึงถามว่า คุณเป็นใคร เธอตอบว่า ผมเป็นหัวหน้าใหญ่ รักษาพื้นที่อยู่ที่นี่ครับ เวลานี้คุณสมคิดกำลังเจริญรุ่งเรือง ผมช่วยทุกอย่างตามความสามารถ จึงถามว่า คุณสมคิดกำลังจะทำอะไรอีกอย่างหนึ่ง คุณจะช่วยได้ไหม เธอตอบว่า ผมช่วยเต็มที่ครับ ถ้าสิ่งใดไม่เกินความสามารถ ขอให้คุณสมคิดบอกผมก็แล้วกัน ผมจะช่วย แต่ผมชอบอาหารอย่างนี้ ถามว่าชอบอะไร เธอก็ทำภาพให้ดู เป็นหมูหันสี่เหลี่ยมชิ้นเล็กๆ อยู่ในจาน แล้วบอกว่า อันนี้เป็นอาหารที่ผมชอบมากครับ ก็เลยบอกว่า ขอบคุณ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เราเป็นคนไทย มาเยี่ยมคนไทยด้วยกัน ท่านเป็นฝรั่ง ก็ยังมีเมตตากับคนที่เป็นคนไทย ช่วยทุกอย่างตามกำลังที่พึงจะช่วยได้ ก็ขอให้เมตตาช่วยต่อไปก็แล้วกัน เธอก็บอกว่า ไม่เป็นไรครับ วันทโกปฏิวันทนัง ผู้ไหว้ย่อมได้ไหว้ตอบ ปูชโก ภลเตปูชัง ผู้ได้บูชาแล้วย่อมได้บูชาตอบ ถ้าต้องการให้ผมช่วย ขอให้คุณสมคิดช่วยผมด้วย คือจัดอาหารแบบนี้ให้ก็แล้วกัน ถามว่าท่านทำบุญอะไรไว้ จึงมีบุญวาสนาบารมีมากอย่างนี้ และก็มีเมตตาสงเคราะห์ไม่เลือกว่าคนไทยคนฝรั่ง เธอก็บอกว่า ผมเป็นนักทานบารมีครับ ให้ทาน ให้การสงเคราะห์ เพราะอาศัยการสงเคราะห์คนอย่างนี้ เมื่อตายแล้ว ผมจึงมีความสุข ถามว่าผลของการให้ทานพอใจหรือยัง เธอตอบว่า ยังครับ ผมให้ทานเบาไปนิด ความจริงผมให้ทานมาก ทำบุญมาก แต่ว่าคนรับทานไม่ค่อยจะทรงธรรม ไม่ค่อยจะทรงศีล มีจริยาไม่ค่อยจะดีนัก พูดจบแล้วฝรั่งคนนั้นก็หายไป เป็นอันว่าผลของการให้ทานกับคนที่ไม่ทรงศีลทรงธรรม ก็มีอานิสงส์ด้อยไปหน่อย วันต่อมาเมื่อคุณสมคิดมาหาอาตมาที่บ้านคุณหมอสุพร จึงถามว่าพบฝรั่งคนนั้นแล้วหรือยัง คุณสมคิดฝึกมโนมยิทธิได้ดีมาก คุณสมคิดตอบว่า พบแล้วครับ ถามว่าเขาว่าอย่างไร คุณสมคิดก็ตอบว่า ฝรั่งคนนั้นบอกว่าถ้าต้องการให้ช่วย ให้ถวายหมูอย่างนั้น วันละจานทุกวัน จะช่วยเหลือทุกอย่าง พระมหาวีระถาวโร วัดท่าซุง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ฝากทุกท่านติดตามรับฟังเรื่องราว ตายไม่สูญแล้วไปไหนตอนต่อๆไป กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ของเรา สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ